ไม่แปลกใจเลย สวยได้ใครมา เปิดโฉมหน้าแม่ปราง กัญญ์ณรัณ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่กำลังถูกจับตาถึงความสัมพันธ์ของเธอและแฟนหนุ่มสำหรับปราง กัญญ์ณรัณ โดยวันนี้เราจะพาไปชมโพสต์ล่าสุดของเธอกันค่ะ แม้ทุกวันนี้พ่อแม่จะตัดสินใจแยกทางกันแล้ว แต่นักแสดงสาวปราง กัญญ์ณรัณ ก็แฮปปี้มีความสุขดี ไม่ได้รู้สึกขาดอะไร และยังคงดูแลทั้งพ่อและแม่เหมือนเดิม โดยสาวปรางเคยพูดเอาไว้ว่า ลองก้าวข้ามจากความสุขของตัวเอง แม่หนูมีความสุขมาก พ่อหนูที่อยู่กับหนู เขาก็มีความสุขมาก นี่คือความสุขของคุณพ่อคุณแม่ หนูก็มีความสุขมากที่ได้เห็นรอยยิ้มคุณพ่อคุณแม่ที่เขามีความสุขกันมากอยู่แล้ว และเนื่องในวันแม่แห่งชาติปีนี้ สองพันยี่สิบสอง สาวปรางก็ได้มีโอกาสอยู่กับคุณแม่ พร้อมแชะภาพแจกรอยยิ้มความสดใส พร้อมทั้งแคปชั่นแสนน่ารักว่า วันนี้มีรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะ ในความทรงจำ แล้วก็มีโบนัสเป็นคำหวานๆมาให้ รักแม่นะคะ คิดถึงสุดใจ ซึ่งแฟนๆ ต่างก็บอกเหมือนกันหมดว่าคุณแม่สวยมากๆ แม่ลูกคู่นี้สวยเหมือนกันเป๊ะ บางครั้งก็นึกว่าพี่สาว